ฟเปอร์จาก Car Raver ครับทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาอยู่กันที่ศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol สุขสวัสดิ์พรีเมียมเซอร์วิส Flagship Store นะครับ ที่นี่ได้ปรับเป็นศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol Auto Service ในระดับ Flagship Store เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่นะครับเป็นศูนย์บริการสำหรับการดูแลรักษารถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซ่อมบำรุงนะครับ การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง การเช็คช่วงล่าง เบรก และคลัตช์รวมไปถึงการต่อประกันภัยรถยนต์ด้วย เรียกง่ายๆว่าเมื่อคุณนำรถยนต์เข้ามาใช้บริการที่นี่ที่เดียวครบจบครับ และสำหรับที่นี่ครับเป็นศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol ในระดับ Flagship Store แห่งที่ 3 ในประเทศไทยแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นการยกระดับการให้บริการเนี่ยที่ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับพื้นที่การทำงานให้มีความทันสมัยมากขึ้น มีความ modern มากขึ้น ทักษะความเชี่ยวชาญของช่างและเครื่องมือเนี่ยต้องผ่านการทดสอบมาตรฐานจากทาง Castrol ด้วย รวมไปถึงสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการด้วยครับ เรียกง่ายๆว่าการเข้ามาใช้บริการของศูนย์มาตรฐาน Castrol สุขสวัสดิ์พรีเมียมเซอร์วิส Flagship Store นั้น จะได้รับการบริการอย่างดีทั้งรถยนต์ของเรารวมถึงตัวเราด้วยครับ และสำหรับใครที่มีรถยนต์ที่ถึงรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าต้องการเช็คระยะนะครับ ตอนนี้ศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol สุขสวัสดิ์พรีเมียมเซอร์วิส Flagship Store เนี่ยเขามีโปรโมชั่นฉลองการเปิดตัว Flagship Store อยู่นะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2568 นี้ ต้องบอกเลยว่าโปรโมชั่นในรอบนี้พิเศษมาก ๆ ครับ โดยจะมีรายละเอียดยังไงติดตามกันต่อในคลิปนี้ครับ และในวันนี้นะครับผมก็ได้นำรถยนต์อีกหนึ่งคันนะครับที่ประจำการสำหรับการเดินทางเป็นส่วนใหญ่ของผมเนี่ยเข้ามาใช้บริการด้วยนะครับ หลายคนอาจจะรู้จักผมในฐานะสื่อที่รายงานข่าวรถยนต์ไฟฟ้า และก็รีวิวรถยนต์ไฟฟ้าเป็นหลักใช่ไหมล่ะครับ แต่จริง ๆ แล้วอ่ะรถคันหลักที่ผมใช้เป็นประจำเนี่ยก็คือรถกระบะครับทุกคนครับ ด้วยไลฟ์สไตล์การเดินทางและงานต่างจังหวัดนอกเหนือจากงานรีวิวเนี่ยรถกระบะเนี่ยเป็นรถที่ค่อนข้างสร้างความมั่นใจให้ผมมากที่สุดนะครับ ทั้งการใช้งานเดินทางไกลแบบต่อเนื่องที่ต้องทำเวลาลุยในเส้นทางออฟโรดบ้าง แล้วก็บรรทุกหนักในบางเวลาด้วย ด้วยรูปแบบการเดินทาง การทำงานที่ต้องใช้เครื่องยนต์ของรถทำงานอย่างหนักต่อเนื่องเป็นเวลานานเนี่ยรถกระบะจึงถือว่าเป็นตัวเลือกที่ผมมองว่าตอบโจทย์มากที่สุดในตอนนี้ครับ ก่อนการเดินทางไกลอีกรอบนะครับ เดี๋ยวผมก็นำนิสสันนาวาร่าคันนี้มาตรวจเช็คสภาพกันหน่อยนึงว่าตัวรถเนี่ยมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า พร้อมใช้งานหรือเปล่า แล้วก็ถือโอกาสเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เพื่อให้พร้อมกับการเดินทางในทริปต่อไปของเราครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยผมเคยใช้บริการของศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol Auto Service มาแล้วหลายครั้งนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราไปใช้อีกศูนย์บริการหนึ่งนะครับ ผ่านไปหลายเดือนนะครับ ผมก็ไม่ได้จำว่า เราเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ยไปตั้งแต่เดือนไหนนะครับทางศูนย์บริการเนี่ยมีการส่ง message มาแจ้งเตือนเราด้วยนะครับว่าเอ้ยมันถึงรอบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะเนี่ยผมจะโชว์ให้ดูนะครับเขาแจ้งเตือนมาว่ารถของคุณเนี่ยบอกเลยนะครับว่าทะเบียนอะไรนะครับถึงรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วรอบนี้นะครับเรามาใช้บริการอีกศูนย์บริการหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ที่ศูนย์บริการสุขสวัสดิ์พรีเมียมเซอร์วิส Flagship Store เหมือนกันนะครับซึ่งก็เป็นการยกระดับการให้บริการเนี่ยที่ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ สำหรับการเข้ามาใช้บริการที่เนี่ยนะครับทุกคนครับเมื่อเรานำรถมาจอดในจุดรับรถนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเข้ามารับรถเพื่อตรวจเช็คตัวรถเบื้องต้นนะครับ มีการให้คำแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับรถของเรานะครับว่าควรใช้ผลิตภัณฑ์ไหนแล้วก็ตัวรถเนี่ยจะถูกเช็คสภาพในจุดต่างๆนะครับเพื่อให้มั่นใจว่ารถของเราเนี่ยพร้อมใช้งาน จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะมีการแจ้งรายการซ่อมต่างๆนะครับพร้อมกับราคาให้เราทราบก่อนการซ่อมซึ่งจุดนี้ผมถือว่าดีนะครับทุกคนครับเนื่องจากว่ามีความโปร่งใสให้เราตัดสินใจก่อนว่าต้องการซ่อมในจุดใดบ้างหรือว่าในบางจุดที่เราไม่พร้อมที่จะซ่อมเนี่ยก็สามารถแจ้งยกเลิกไปก่อนได้เพื่อป้องกันงบประมาณที่อาจจะบานปลายครับและเมื่อเราเซ็นทราบเอกสารแล้วเนี่ยช่างก็จะดำเนินการตามรายการทันทีครับซึ่งระยะเวลาในการซ่อมเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่ารายการซ่อมเนี่ยมีหลายจุดแค่ไหนนะครับแต่หากเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเนี่ยนะครับก็จะใช้เวลาไม่เกิน30 นาทีครับที่สำคัญนะครับทุกขั้นตอนการซ่อมของทุกคันนะครับเจ้าของศูนย์บริการจะเป็นคนเข้ามาดูแลเองครับทำให้มั่นใจได้ว่ารถของเราเนี่ยจะได้รับการดูแลที่ได้มาตรฐานอย่างแน่นอนครับ ประมาณ 30 นาทีครับทุกคนครับนิสสันนาวาร่าของเราเนี่ยก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยพื้นที่พักคอยนะครับแล้วก็ facility ต่างๆที่ทางศูนย์บริการมีให้เนี่ยถือว่าในรอบนี้การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผมรู้สึกว่าไม่นานนะครับโดยพื้นที่พักคอยของทางศูนย์บริการเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางนะครับแล้วก็สามารถเลือกนั่งได้ว่าคุณจะนั่งตรงไหนโซฟาหรือว่าถ้าคุณอยากจะดูว่ารถยนต์ของเราเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างช่างกำลังทำอะไรให้รถเราอยู่บ้างเนี่ยก็สามารถนั่งที่เคาน์เตอร์ได้นะครับแล้วก็มองผ่านกระจกเนี่ยเราก็จะเห็นรถของเราเลยว่ากำลังถูกทำอะไรอยู่นะครับระหว่างรอนะครับก็มีเครื่องดื่มไว้คอยบริการนะครับและก็มี Wi-Fi ฟรีด้วยสำหรับใครที่ต้องการนำแล็ปท็อปมาเช็คงานเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างสบายๆเลยครับ และเพื่อให้พร้อมลุยในทริปต่อไปนะครับผมเลือกใช้น้ำมันของ Castrol Edge Pick Up 5W30 นะครับนี่คือน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ 100% สูตรที่ดีที่สุดจากทาง Castrol นะครับที่ถูกผลิตมาเพื่อรถยนต์ปิกอัพและก็รถยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลโดยเฉพาะครับสำหรับ Castrol Edge Pick Up 5W30 นะครับด้วยเทคโนโลยี Power Boost นะครับก็จะช่วยให้รถของคุณเนี่ยสามารถเรียกพละกำลังและอัตราเร่งได้ 30% นะครับช่วยให้เครื่องยนต์เนี่ยสามารถปลดปล่อยสมรรถนะและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าจะอยู่ในสภาวะการทำงานที่มีอุณหภูมิสะสมสูง และรับภาระหนัก เพื่อให้ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นแต่ใช้เชื้อเพลิงเท่าเดิมครับ ซึ่งเหมาะสำหรับรถยนต์เครื่องยนต์ดีเซลรอบจัด ทั้งรถที่ติดเทอร์โบ อินเตอร์คูลเลอร์รวมไปถึงระบบ Direct Injection ด้วย ที่สำคัญนะครับ ตัวน้ำมันเครื่องจะมาพร้อมกับคุณสมบัติ รักษาความข้นใสของน้ำมันให้คงที่ครับ ไม่ทำให้เครื่องยนต์ร้อน เครื่องยนต์จึงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเหมาะอย่างมากนะครับสำหรับไลฟ์สไตล์ของผมที่การขับรถแต่ละครั้งเนี่ยต้องยิงยาวหลายร้อยกิโลเมตรครับ
และนอกจากน้ำมันเครื่องสำหรับรถยนต์ปิกอัพแล้วนะครับ ที่ศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol สุขสวัสดิ์พรีเมียมเซอร์วิส Flagship Store เนี่ยยังมีน้ำมันเครื่องของ Castrol สำหรับรถยนต์ทุกประเภทด้วยนะครับ ทั้งแบบที่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน รถยนต์ไฮบริดรวมไปถึงน้ำมันเครื่องประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับรถยนต์ซุปเปอร์คาร์อีกด้วยครับ
และสำหรับใครที่มีรถที่กำลังถึงรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าต้องการเช็คระยะนะครับ ตอนนี้ศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol สุขสวัสดิ์พรีเมียมเซอร์วิส Flagship Store เนี่ยเขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับสำหรับการฉลองเปิดตัว Flagship Store ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 10 สิงหาคม 2568 นี้ครับ ต่อที่ 1 ครับ เมื่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องสูตรสังเคราะห์แท้ 100% ลดทันทีครับ 50%ครับจำนวน 5 คันต่อวัน หรือว่าเลือกรับฟรีครับ Engine ชมพูมูลค่า 500 บาทจำนวน 5 คันต่อวัน รวมเป็น 10 คันต่อวันครับ มาก่อนได้สิทธิ์ก่อน และก็ต่อที่ 2 ครับ ฟรีค่าแรงการเปลี่ยนถ่ายของเหลวมูลค่า 200 บาท เมื่อใช้บริการการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของ Castrol ครับ สำหรับศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol สุขสวัสดิ์พรีเมียมเซอร์วิส Flagship Store เนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนสายไหมนะครับ ซอย 16 เขตสายไหมนะครับ เปิดบริการตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งนะครับ ถึง 5 โมงครึ่ง หยุดทุกวันพุธนะครับ เหมาะอย่างมากนะครับสำหรับใครที่ทำงานประจำในช่วงวันธรรมดา แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ ถ้าใครมีรถที่ถึงรอบการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือว่าต้องการเช็คระยะนะครับ ก็สามารถตามมาใช้บริการได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์พิกัดร้านไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะครับ ตามมาใช้บริการได้ครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกดีๆนะครับสำหรับศูนย์บริการมาตรฐาน Castrol สุขสวัสดิ์พรีเมียมเซอร์วิส Flagship Store นะครับศูนย์ซ่อมและตรวจเช็คสภาพรถยนต์ที่ได้มาตรฐาน ให้การเดินทางของคุณเนี่ยอุ่นใจในทุกเส้นทางสำหรับวันนี้ผมเปิดจาก Car Raver เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ